สวัสดีครับ มาพบกับรายการ Motorsport News Thailand กันอีกครั้งครับ หน้าผมอาจจะมืดๆไปหน่อยเพราะว่าหลอดไฟขาด ถามว่าทำไมไม่หันไปทางนู้น เพราะว่าทางนี้background จะน่าเกลียดกว่า นะครับ แล้วก็ผมอยากจะ ให้เห็น background เบาะสองตัวนี้ สวยไหม สวย 15,000 คู่หนึ่งเอาไป นะครับ ฟองน้ำใหม่ หุ้มผ้าใหม่ wrap สติกเกอร์ด้านหลัง แบบนี้ ใหม่หมด สนใจก็ติดต่อมา ก็สำหรับ อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ก็เป็นรายการของ Racing Coil Thailand นะครับที่สนามพีระ เป็นอีเวนท์ที่ 2 ของรายการนี้ ก็มีการจัดการอย่างดีนะครับ เพราะว่า คนที่เคยไปพีระ แล้วต้องลอดอุโมงค์ นะครับแต่ด้านหลัง พอลอดอุโมงค์ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะพบกับเต็นท์ที่ มีการ เช็คนะครับ มีการทุกคนจะต้องผ่านการ swab test นะฮะก็มีค่าใช้จ่าย 300 บาทในการที่ swab ก็จะได้ wristband มานะครับ แล้ววันต่อๆไปก็สามารถที่จะโชว์ wristband แล้วก็เข้างานได้ เพราะว่า swab แค่ครั้งเดียว นะครับในการรายการนั้นก็ เป็นการกลับมาอีกครั้งครับ หลังจาก โควิด นะฮะก็มี รถกระบะ มากมายกระบะอิซูซุ ที่มาแข่งทั้ง Isuzu One Make Race แล้วก็เป็นรุ่นกระบะซิ่ง อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรถ Honda รถ Nissan รถอะไรต่างๆ รถซิ่งต่างๆ car club อะไรก็ตาม เข้าไปแข่งกันมากมาย ก็ถือว่า เป็นการกลับมา เป็นการรอคอยของนักแข่ง นะครับ ที่จะกลับมาแข่งอีกครั้ง ก็ถือว่า จัดแล้วก็ประสบความสำเร็จไปได้ดีอีกหนึ่งรายการสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้ก็จะเป็น งานของ Super Turbo นะครับ Super Turbo ก็จะเป็นอีเวนท์ที่ 2 แล้วก็จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายของปี 2021 นะครับ Super Turbo แล้วก็จะมี เป็นรุ่น car club ที่แฝงตัวอยู่ในรายการ Super Turbo ก็เป็นของ Super Club นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าใครอยากไปวิ่งติดต่อไปตอนนี้จะทันหรือเปล่า แต่ว่าลองติดต่อ Super Club Racing ดูนะครับ ทางเพจ Facebook นะฮะ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ มีเรื่องราวของ F1 F1 ก็มีการ คั่วแชมป์กันอยู่ เก็บคะแนน นะครับ ระหว่างแฮมิลตันกับ แม็กซ์นะครับ ซึ่งการแข่งขันผมไม่ได้ดูนะ แต่ว่าจากที่ดูจากข่าวจากไฮไลท์ก็ เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดดราม่า นะครับ6รอบสุดท้ายนี่เป็นอะไรที่มันมาก นะครับแล้วก็ ใน2รอบสุดท้าย ก็มีการ แจ้งจากทาง ทีมผู้จัดการทีมนะฮะในให้แต่นักขับแต่ละคน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทางMercedes ก็แจ้งกับ ทางลูกทีมว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกนะครับแล้วก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆแจ้งแบบนี้นะ ส่วน Norris ที่กำลังนำอยู่ ทางผู้จัดการทีมแจ้งว่า เดี๋ยวฝนจะตก แค่นี้นักแข่งรู้แค่นี้นักแข่งก็ไหนๆนำอยู่แล้วฝนตกนิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวจะสู้ต่อไปนะครับเพื่อเอา ชัยชนะมาให้ได้ ในระหว่างนั้น อยู่ดีๆฝนก็ตก อย่างที่เขาแจ้งแต่ Mercedes แจ้งได้ละเอียดกว่าบอกว่าแล้วจะตกหนักเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแฮมิลตันก็ตัดสินใจที่จะเข้าพิทเพื่อเปลี่ยนยางนะครับส่วนนอริส ตัดสินใจที่จะไม่เปลี่ยนแล้วก็ รถเกิด ไม่สามารถที่จะควบคุม ในฝนที่ตกหนักได้เพราะฉะนั้นรถก็มีการหลุดโค้ง ควบคุมไม่อยู่เลี้ยวไม่ได้ นะครับทำให้เขาต้องเสียตำแหน่งไปทำให้แฮมิลตันต้องขึ้นมา แล้วก็คว้าชัยเป็นอันดับที่1ส่วนแม็กซ์ก็สตาร์ทจากท้ายขึ้นมาได้อันดับที่2แต่คะแนนเก็บณตอนนี้ทางแฮมิลตันก็ มีคะแนนเก็บที่สูงกว่านิดเดียวไม่กี่คะแนนเพราะฉะนั้นในสนามต่อๆไปที่เหลือก็จะเป็น อะไรที่ดุเดือด มากนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตาม F1 กันได้ ก็อย่างที่บอกครับอีกครั้งครับ อาทิตย์นี้ Super Turbo พรุ่งนี้ก็ นักแข่งทีมแข่งก็น่าจะ ทยอยกันไปนะครับเพื่อที่จะซ้อม แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็เป็นการแข่งขัน3 race สุดท้าย แล้วก็จะรู้ผลว่าใครเป็นแชมป์ ประจำปี ในแต่ละรุ่น นะครับก็โปรดติดตามกันต่อไป ส่วน ใน อาทิตย์ถัดไปครับก็จะเป็น รายการของกาซูครับ Toyota Gazoo Motorsport ที่บุรีรัมย์ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับของทาง Toyota ซึ่ง จะมี รายการของ Toyota Revo Drag นะครับ จะไปจัดกันที่สนาม บุรีรัมย์เช่นกันบุรีรัมย์ Dragster อันนี้ก็น่าสนใจเพราะนั้นจบจาก circuit แล้วก็ไปดู Drag ต่อ นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ รายการผมก็จะอินดี้นิดนึงนี่อาบน้ำใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะมารายงานให้ทราบกัน แล้วก็ เดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นเดี๋ยวจะมีไฟมา จะมี background ที่ดีมีโต๊ะนั่งสวยๆมีสปอนเซอร์ ตั้ง โชว์นะครับก็ ประมาณนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามเพราะว่าหลังจากที่ผมทำ คลิปที่1ไปก็มีผลตอบรับที่ดีมาก ยอดไลค์ดีคนเข้ามาชมคนโทรมาให้กำลังใจแล้วก็มีคำแนะนำอะไรต่างๆมากมายก็ขอขอบคุณ นะครับแล้วก็ ขอบคุณครับ Racewear ที่มีเสื้อดีๆให้ผมใส่ก็มีตั้งแต่ไซส์ปกติยันไซส์ใหญ่ไซส์ผมใหญ่กว่าผมก็มีเพราะนั้นติดต่อ Racewear ได้ นะครับแล้วก็เรื่อง ล้อและยาง ของเหลวการดูแลรักษารถนะครับติดต่อที่ RRT รุ่งเรืองไทยพุทธมณฑลสาย 4ซึ่งผมทำงานอยู่ที่นั่นด้วยเพราะนั้นก็ติดต่อผมมาได้ถ้า รถมีปัญหาหรืออะไรก็ตามก็ลองปรึกษากันมาได้ นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ